สวัสดีค่ะ นี่คือมะพร้าวน้ำหอมของสวนเราเองค่ะ เราก็จะปลูกไว้กินเองค่ะ เราจะปลูกแบบธรรมชาติค่ะ เราก็จะปล่อยเขาไปตามธรรมชาติโตตามธรรมชาติเลยค่ะ เราจะไม่ใช้ยาเลยค่ะ มะพร้าวน้ำหอมก็เป็นพืชเศรษฐกิจของไทยเลยค่ะ มีการส่งออกมากเลยค่ะ แต่นี่เราปลูกไว้กินเองค่ะ โรคและแมลงของเขาก็จะเป็นด้วงค่ะ เมื่อด้วงลงมะพร้าวของเรา มะพร้าวของเราก็จะตายได้ค่ะ การขยายพันธุ์ เราก็จะเอาลูกแก่เอามาขวานตรงก้นของเขาค่ะ และเราก็จะเอาไปชำค่ะ แล้วเขาก็จะงอกขึ้นมาค่ะ เมื่อเขาโตได้ประมาณหนึ่งเราก็จะเอามาปลูกค่ะ มะพร้าวน้ำหอมก็มีประโยชน์มากค่ะ มีวิตามินสูง มีฮอร์โมนเอสโตรเจน แล้วก็ยังช่วยบำรุงสมองด้วยค่ะ เขาก็จะมีทั้งต้นสูงและต้นเตี้ยค่ะ เขาจะขายดีมากเลยช่วงเทศกาลตรุษจีนสารทจีนจะมีราคาแพงมากเลยค่ะ แล้วเรายังเอามาล้างหน้าทำให้หน้านุ่มนวล หรือว่าเรามีผงเข้าตาเราก็จะเอามาล้างตาก็ได้ค่ะ ก็จะทำให้ผงนั้นหลุดออกไปได้ค่ะ แล้วเรายังทำฮอร์โมนลดผักผลไม้หรือว่าดอกไม้ของเราได้ด้วยค่ะ พืชผักของเราก็จะโตเร็วและงามมากเลยค่ะ ส่วนมากเราปลูกเราก็จะเอาไปน้ำและเนื้อของเขาเอามาทำขนมค่ะ หรือว่าเราจะไว้ให้แก่สักหน่อย ทำขนมได้หลากหลายอย่างมากเลยค่ะ มะพร้าวน้ำหอมของเราน้ำเขาจะหวานและหอมมากเลยค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ